แถวแนว สวัสดีค่ะ นี่เรามาดูนาข้าวนะคะ นาข้าวของคุณแหม่มนะคะ ใช้ เอสแมททริกซ์ คุณแหม่มใช้ น้องเพื่อนแหม่ม เพื่อนแหม่มใช้กี่ครั้งแล้วคะ
สามค่ะ ทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็สูตรสาม
อืม แล้วใครแนะนำให้เพื่อนแหม่มใช้เอ่ย
ต้องขอบคุณเพื่อนดา
ค่
ที่มอบ
อืม
ะ
สิ่งดีๆ ส่งต่อ
ค่ะ
อืมนี่นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้นะคะ มดพามาที่นาข้าวนะคะ ของคุณแหม่มนะคะ แนะนำโดยคุณดานะคะ แล้ววันนี้มันมีการเปรียบเทียบค่ะ เพราะว่าคุณแหม่มนะคะ ใช้แล้วมันเป็นยังไงคะ
อ่า เรื่องของต้นกล้าของข้าว
อือหือ
แข็งแรงแล้วก็เรื่องของการแตกงวง สวยแล้วก็ดีกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา แต่ถ้าจะจริงหรือเท็จอย่างไรต้องพรุ่งนี้ที่โรงสีค่ะ น้ำหนัก
โอ เคค่ะ เดี๋ยวเราจะตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวมดจะให้ดูภาพเนาะเนี่ยค่ะ นี่คือของคุณแหม่มทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ คือเหลืองแล้ว อันอันนี้เหลืองเหลืองมาก <laughs> เหลืองแล้วนะคะ
เหลืองมาก หน้าเหลือง
โอเคค่ะ
หน้าเหลือง
แล้วเดี๋ยวมดจะพามาดู คือเขาปลูกพร้อมกันเป็นนาข้าวของใครคะคุณแหม่ม
ของลุงสุวัฒน์ตะมะวงศ์ค่ะ
อ๋อนะคะ ของลุงสุวัสด์ซึ่งไม่ได้ใช้ เอสแมททริกซ์ นะคะ เรามาดูกันเพราะว่าที่มดเห็นไกลๆนี่ก็คือยังเขียวอยู่เลยนะคะ คุณแหม่มเอ่อย่นระยะเวลาได้จริงไหมคะ เอสแมททริกซ์ ที่ใช้ในการเก็บเกี่ยว
จริงค่ะ เพราะว่าอ่าพันธุ์ข้าวของตรงนี้เขาอาศัยแสง แปดสิบห้าวัน
อืม
แต่ของเราไม่ถึง แปดสิบ วัน พร้อมเก็บเกี่ยว
อืมเห็นไหมคะ สุดยอดมากตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่ยังไม่
<laughs> ตายละ
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าโคลนค่ะ ร้อนก็ร้อนนะคะ แต่เพื่อเกษตรกร โอเคอียะ
ระวังนะคะ คืนนี้ต้องใช้เอสค่ะให้นะคะ เพราะว่าคันค่ะ
<laughs> นั่น
คันมาก
แซวนะคะคุณเพื่อน โอเคนะคะ
เพราะว่ามันโดนหน้า
มาอย่างนี้เราไม่กลัวแดดนะคะ เพราะเราใช้ sunblock ของ snatur นี่แน่ นี่นะคะ นี่คือที่เขาไม่ได้ใช้ เอสแมททริกซ์ ปลูกเริ่มต้นปลูกพร้อมกันนะคะ ยังเขียวอยู่เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของเขาเรียกรวงข้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ การแตกงวง
ได้ได้ไม่เยอะแล้วก็เมล็ดไม่ไม่เต็มนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวนาอะไรนะคะ
ปลัง
ข้าวนาปลังนะคะ คุณแม่บอกได้เท่านี้คือถือว่าโอเคมากกว่าปีก่อนๆ เป็นไงบ้างคะ เอสแมททริกซ์ เราสุดยอดไหม และเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเกี่ยวกับการที่ว่าเขาเกี่ยวแล้วปริมาณ เป็นยังไงบ้างแล้วก็คุณภาพของเมล็ดข้าวนะคะ
เพราะว่าข้าวนาปลังเนี่ยเราลงเป็นเกษตรกรที่เกี่ยวกับการจำนำข้าวนาปลัง
อืม
แล้วเขาจะมีมาตรฐานให้ต่อหนึ่งไร่ ห้าร้อยห้าสิบเก้ากิโลต่อหนึ่งไร่
อือฮึ
ของมาตรฐานของเกษตรนะคะ แต่เราดูว่าเราจะเพิ่มขึ้นหรืออย่างไรในพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้จะเกี่ยวได้พรุ่งนี้ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วปกติอย่างปีที่แล้วคุณแหม่มได้ได้ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าก็เฉลี่ยอยู่ที่ต่อหนึ่งไร่ก็ประมาณห้าร้อยโลค่ะ
อืมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ เปรียบเทียบเห็นได้ชัดเลยนี่คือฝั่งที่ไม่ได้ใช้ เอสแมททริกซ์ นะคะ ยังเขียวอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ตรงนู้นนะคะ เหลืองๆที่พระอาทิตย์อยู่ นะคะ เดี๋ยวมดเลี้ยวตรงนี้ได้ไหมได้เนาะ
ค่ะ
เลี้ยวไปแล้วเดี๋ยวเราไปดู รวงข้าวชัดๆนะคะ ที่ใช้ เอสแมททริกซ์ นู่นคนนู้นนะคะ <laughs> คุณดาวแบบว่า นี่ตรงนี้เลยนี่คือเราใช้ เอสแมททริกซ์ ใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆนิดนึง นี่เลยนี่นะคะใช้ เอสแมททริกซ์ เห็นไหมคะ ปลูกพร้อมกัน ข้าวนะคะพร้อมเก็บเกี่ยวก่อนนะคะที่สำคัญคือ ข้าวมันติดรวงเยอะค่ะแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะคุณแหม่ม
ค่ะ สมบูรณ์
แล้วอย่างนี้บอกต่อเพิ่มรายได้ดีไหมคะ
ก็ สังเกตดูนะคะ พื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมด ของเรามีแค่ประมาณ ห้าสิบ กว่าไร่แต่ต่อต่อไป
อือฮึ
นี่คือการแนะนำให้ใช้ในสิ่งที่ดีๆ แล้วพื้นที่เต็มทั้งหมด ขอเวลาแค่สองปีทั้งหมดจะเป็นพื้นที่ของ เอสแมททริกซ์ ค่ะ
ที่ประทับใจ เอสแมททริกซ์ คือ
ทั้งสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม คือเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้แล้ว ต่อไปก็คง รายได้ชัวร์ๆ
<laughs> ที่สำคัญนะคะไม่มีสารพิษค่ะ บอกต่อเป็นธุรกิจที่ดีๆนะคะขอบคุณนะคะ snatur นะคะ by สีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนนะคะเคสนี้ต้องขอบคุณคุณดาวมากค่ะยกตรงเสียงหน่อยนี่นะคะขอบคุณคุณแหม่มนะคะ ที่เปิดใจใช้ เอสแมททริกซ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วมีการบอกต่อนะคะสร้างรายได้จริงนะคะเกษตรกรยิ้มได้ เอสแมททริกซ์ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ